สวัสดีครับ วงเล็บนะครับผม กลับมาอีกแล้วนะครับ นี้ทำไมถึงมานั่งคนเดียวนะฮะ จริงๆแล้วเรามีไปคนมา featuring ด้วย เมื่อวานผมไปเจอนี่มาเด็กเด็กแถวใต้สะพานลอยมา นั่งขายลอตเตอรี่อยู่โหตาบอดน่าสงสาร เห็นเขาร้องเพลงไงผมก็เลยเฮ้ยเด็กคนนี้มันมีแววชวนมาร่วมวงดีกว่า มาเลยครับ <laughs> หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดีกล้องก่อน
สวัสดีครับ
ทางนี้ทางนี้กี่นิ้วเนี่ย
2ครับ
รู้ได้ไงตาบอดโกหกกูเนี่ย
เดาครับเดา
กี่นิ้ว
5ครับ
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
เดา
มึงบอดปะเนี่ย
เดาครับ
นี่กี่นิ้ว
น่าจะ1
มึงบอดปะเนี่ย บอดปะเนี่ย
เดาครับ
เดานะนี่กี่นิ้ว
2ครับ
บอดปะเนี่ยมึงอะ
เดาอีกแล้วครับ
กี่นิ้ว
4แล้วกันนะครับ
เออเนี่ยบอดจริง
เจ็บปวดครับ
ปวดหัวนี่เพลงอะไรครับ
นี่พี่วงอะไรนะครับวงเล็บ
วงเล็บครับวงเล็บ
โอ้ขอบคุณพี่มาก ไม่รู้ถ้าผมไม่เจอพี่ผมไม่มีโอกาสนี้แน่เลยพี่
เฮ้ยถือว่าให้
ก็ขอบคุณนะ
เฮ้ย ว่าไม่ได้เล่นแล้วมั้งวันนี้ เล่นเพลงอะไรวันนี้
วันนี้เล่นเพลงโอ้ย
มึงจะบอดไปถึงไหน
โอมจงเบย
จงเงย
โอมจงเงย
เอาเลยเปล่า
เอาก็ได้ครับ
มา
สองอ่ะ สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ถ้าทางคุณแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเงยหน้าสักนิดให้ผมมีสิทธิ์ได้รู้จัก อยากมองยิ่งนักสักวินาทีอยากเห็นหน้าแต่แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเล็งนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา เงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาละน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ
ผมเป็นสำเร็จสารเรื่องผมเป็นสำเร็จเป็นสำคัญ
สารภาพผมมันแค่สมวันที่คิดว่ารักแท้แค่เริ่มมันตอนมันสำคัญกว่าสมการ something in my eye มันน่าค้นหากว่าสมสูงที่ข้างกายสมการแค่ x y แค่2ทีกำลังดีหารด้วยไอ้อยาก x ตายที่นอกเรื่องไปตั้งกายไอ้เรื่องทะเลนทะลึ่ง
อันที่จริงอะผมมาขี้อาย
ก็คุยกันเหมือนพี่ชายน่ารักอย่างคุณใครเป็นแฟนเขาก็กุ้มตายจีบกันให้วุ่นวายตะลึงตะลึงตึงตะลึงตะลึงตึงเต็มไทม์ไลน์อนาคตน่ะลายกาย
มายืนตรงหน้า
แต่แล้วเธอก็มีมองแล้วเธอก็มีมา ก้มหน้าก้มตาและเลงนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างหลังต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาละน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ
โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา
เออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาละน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ Like you might do crazy โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาละน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ จบแล้วครับ เย้
เย้